รวมพลังบวรสร้างบ้านอบอุ่นในธรรม ผู้ว่ากาฬสินธุ์รวมพลังบวรสร้างบ้านอบอุ่นในธรรมหลังที่สิบอำเภอท่าคันโทตามโครงการพลังบวรรู้รักสามัคคีคนไทยไม่ทิ้งกัน ในวันนี้ ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า บ้านน้อยนานูน หมู่ที่ สิบสาม ตำบลนาตาล อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีมอบบ้านอบอุ่นในธรรมหลังที่สิบ อำเภอที่สิบ ตามโครงการพลังบวรรู้รักสามัคคีคนไทยไม่ทิ้งกัน มอบให้แก่นางสาวตะวันวงมณีอายุ ห้าสิบสี่ ปี ซึ่งนางสาวตะวันวงมณีเป็นบุคคลที่มีความขยันหมั่นเพียร ประหยัดอดออม เป็นผู้ที่มีจิตใจดีเอื้อเฟื้อเสียสละต่อคนในชุมชน จนเป็นที่ยอมรับนับถือ และมีความเลื่อมใสในศรัทธาในพระพุทธศาสนา อำเภอท่าคันโทจึงได้คัดเลือกให้เป็นบุคคลที่รับการเมตตาในการสร้างบ้านในครั้งนี้ ซึ่งก็ได้รับความเมตตาสนับสนุนงบประมาณในการสร้างบ้านจากโครงการพลังบวรรู้รักสามัคคีคนไทยไม่ทิ้งกัน โดยพระครูวรธรรมทัศน์ เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานโครงการและญาติธรรมเพื่อมอบให้กับผู้ด้อยโอกาสที่ได้รับการคัดเลือกเป็นหลังที่สิบอำเภอที่สิบของจังหวัดกาฬสินธุ์โดยท่านได้เมตตาเป็นงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ซึ่งทุกภาคส่วนของอำเภอทันท่าคันโทเทศบาลตำบลนาตาล และผู้นำตำบลนาตาลทุกหมู่บ้าน และชาวบ้านในชุมชนร่วมกันออกแรงในการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์ในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่างบวัสดุในการรับการสนับสนุนโครงการพลังบวรรู้รักสามัคคีคนไทยไม่ทิ้งกันโดยพระครูวรธรรมทัศน์เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานโครงการเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ค่าอาหารค่าแรงและค่าปรับปรุงดินที่ชุมชนร่วมกันสมทบทุนในการก่อสร้างโดยไม่คิดราคาค่าจ้างประมาณมูลค่ากว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทรวมทั้งสิ้นเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งนี้นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่รวมพลังก่อให้เกิดความรักความสามัคคีเป็นการรวมพลังด้วยจิตอาสาสละเวลากำลังกายกำลังทรัพย์และกำลังใจให้เป็นพลังรู้รักสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันก่อสร้างบ้านอบอุ่นในธรรมหลังที่สิบจนเสร็จสมบูรณ์นับว่าเป็นคุณงามความดีที่ทุกฝ่ายได้มอบให้แก่เจ้าของบ้านโดยไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่เติมเต็มให้กับผู้ด้อยโอกาสเพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญกุศล ให้กับผู้ที่มอบและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้ที่รับมอบ รวมถึงการรวมน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน และสร้างเสริมเพิ่มความสุขให้กับทุกฝ่าย ซึ่งในพิธีมอบบ้านในวันนี้ ผู้ว่ากาฬสินธุ์ได้นำผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนทำบุญผ้าป่า เพื่อเป็นการต่อยอดโครงการในการสนับสนุนกิจกรรมสร้างบ้านอบอุ่นในธรรมหลังที่ สิบเอ็ด และหลังที่ สิบสอง ในพื้นที่อำเภอนาคูและอำเภอสหัสขันธ์ โดยมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญสมทบทุนเป็นเงินทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พันสองร้อยเก้า บาทครับ News24 สถานีประชาชน สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน